คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับคลิปนี้ครับมีสูตรมาแบ่งปันกันครับเมื่อวานนี้ผมลงสองตัวล่างไป แป๊ะกงสองตัวล่างวันนี้ก็จะเป็นแป๊ะกงสามตัวบนนะครับ ช่วงนี้ทำอย่างละคลิปก่อนเนาะ วันนี้กันที่ยี่สิบเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสี่นะอีก หกวันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์จะถึงหนึ่งตุลาคม มาดูงวดหนึ่งตุลาคมครับเราได้สูตรมาใหม่นะครับแป๊ะกงสามตัวบนนะ สถิติหกงวด กำลังพอดีครับถูกมาแล้วหกงวดนะสูตรนี้ ลองชมดูครับเดี๋ยวคำนวณมือให้ชมกันใช้สูตรง่ายๆงวดที่เจ็ดเนี่ยคำนวณกันในวันที่หนึ่งตุลาคม นะถอยหลังไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาขอโทษครับห้างวดเอาสถิติสักห้างวดพอ คำนวณห้างวด เอางวดแรกลองดูครับ ใช้หลักหมื่นครับ บวกสิบล่าง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ไปบวกศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สองคงที่เอาละครับ หลักหมื่นครับเอาเราย้อนหลังไปวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะผลการออกรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเราแค่ชุดนี้สามชุดนี้แต่บางหลัก เฟ้นหาบรรทัดต่อมาคือสิบหกกรกฎาคม หลักหมื่นครับเลขสี่ สิบล่างเลขแปด สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหกผลรวมคือสิบแปด แล้วเดินหน้าไปตามเลขคงที่ตามนี้ครับศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สองคงที่ สิบแปดบวกศูนย์เป็นสิบแปดใช้เลขแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก แปด หนึ่ง สอง สี่ หกจะมาครบสามตัวบนหรือเปล่า สามตัวบนออกอะไรครับงวดต่อมาสอง แปด หก มีสองมีแปดมีหกครบสามตัวบนเรียบร้อยครับ นี่นะครับงวดแรกถูกต้องไปแล้ว งวดต่อมาครับ หลักหมื่นเลขเจ็ด หลักสิบล่างเลขห้า สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งผลรวมคือสิบสาม เดินหน้าไปศูนย์เป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกสามเป็นหก หกเดินหน้าหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็บวกอีกสองแต้มสองครั้งก็เป็นเก้าเป็นหนึ่ง สิหนึ่งสิงหาคมครับสามเก้าหนึ่ง มีสามครับมีเก้ามีหนึ่งเรียบร้อยครับครบสามตัวบน นี่ครับสูตรสองงวดผ่านไปก็ลองดูครับดูเพลินๆไปเรื่อยๆเลยนะครับทีนี้อาจารย์บวกเลขไปเลยเนาะ หกบวกเก้าเป็นสิบห้าเดินหน้าสามเป็นสิบแปดนะเอาเลขแปดเพราะมันบวกศูนย์ตัวแรก แปดเดินหน้าสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองแล้วก็ไปอีกสองแต้มสองครั้ง สี่ หก สิบหกสิงหาคมครับแปด หนึ่ง หนึ่ง มีแปดมีหนึ่งอ่ะแค่สองตัวก็ได้ครับเพราะมันหนึ่งคู่หลัง สามงวดผ่านไป งวดนี้ครับสี่บวกแปดเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามได้เลขสามเดินหน้าสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเดินหน้าอีกสองแต้มสองครั้งก็เป็นเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งกันยายนครับเก้า เก้า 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 เจ็ด มีเก้ากับเจ็ดก็จบแล้วครับเรียบร้อยครับถูกต้องครบสามตัวบน มาถึงงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ เดินหน้าสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่แล้วก็เป็นเป็นหกเป็นแปด สองแต้มสองครั้ง สิบหกกันยายนครับศูนย์ แปด สาม มีศูนย์มีแปดมีสามครบสามตัวบนเรียบร้อยครับ ถ้าทางหมึกจะหมด โอเคครับเปลี่ยนปากกาด้ามใหม่แล้ว เอาละครับเป็นว่าหก ห้างวดนะครับสอง แปด หกงวดแรก สาม เก้า หนึ่งงวดที่สอง แปด หนึ่ง หนึ่งงวดที่สาม เก้า เก้า เจ็ดงวดที่สี่แล้วก็ศูนย์ แปด สามงวดที่ห้า งวดที่หกครับหนึ่งตุลาคม หลักหมื่นเลขสี่ สิบล่างเลขห้า สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสองผลรวมคือสิบเอ็ดนะครับเดินหน้าไปศูนย์เป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งได้เลขห้า ไปอีกสองแต้มสองครั้งครับเจ็ดและก็เก้า เอาละครับเราลองจัดไหมครับ อ่าครบสามตัวบนเนาะลองจัดดูนะ ไม่ปักหลักนะหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เก้าแล้วก็ห้า เจ็ด เก้าครับ เรียบร้อยครับหกชุด ฝากไว้เท่านี้ครับไว้พิจารณาดูนะครับสูตร หลักหมื่นครับสิบล่าง สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สองคงที่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย